คือเราชอบ Floyd Rose อ่ะอย่าไปติดว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวแรกห้ามเป็น Floyd Rose ผมว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิดมันมันเหมือนว่าเราอยากได้เราก็ซื้อแล้วก็หัดเรียนรู้ไปกับมันดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าก็เราอยากได้ Floyd Rose เราจะไปซื้อกีตาร์ที่เป็นไม่ใช่ Floyd Rose ก็ไม่ได้เล่นสักทีอะดิ
อ่าครับผม
Music
เพราะบางบางทีมันก็มีลูกเล่น
Arms.
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บอ่าผมนะครับอันนี้น้องแก๋ว
ครับผมผมแก้วครับ
ทุกคนอาจจะเคยได้ยินชื่อแก๋วมาบ้างจากในรายการ Instrument War ของช่อง Musicarms นะครับก็จะเป็นคนที่คอยให้คะแนนหรือว่าคอยส่งเสียงเนี่ยครับหน้าตาเขาเป็นอย่างนี้แต่เสร็จทีนี้แก๋วเนี่ยมีความสำคัญอะไรกับรายการเรามีมากๆครับคือแก๋วเนี่ยจะเป็นคนเซตกีตาร์ให้ผมก่อนที่จะรีวิวยิ่งโดยเฉพาะกีตาร์ Floyd Rose เนี่ยแก๋วเนี่ยเป็นคนทำให้ผมทุกคลิปแก๋วครับ
ครับ
แล้ว Floyd Rose เนี่ยมันมันแตกต่างกับ tremolo ยังไงมันมันคืออะไรอ่ะเออ
อ่าถ้า tremolo ปกติมันจะแบบมีตรง body มันจะ shape มันจะแบนราบใช่ไหมครับอ่าแต่ตรงเนี้ยของ
ใช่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 
Floyd Rose อ่ะมันจะมี recess
อ๋อเหมือนขุดเข้าไปเนาะ
อ่า ใช่เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะสามารถที่จะดึงได้มากขึ้นกดได้มากขึ้นอ่า
อ๋อ ครับ
มันทำมาเพื่อตอบโจทย์ตรงนี้ครับ
อ๋อดึงขึ้นดึงลงเหมือนที่เราเห็นศิลปินเขาใช้กัน
ใช่
มีปัญหาถามมาหลายข้อเลยว่า Floyd Rose เนี่ยมันตั้งไงตั้งสายยากจังเลยเป็นเพราะอะไรแล้วมันเรามีวิธีอะไรยังไงบ้าง
แน่นอนครับอ่าการที่ว่าเราจะเล่นอะไรได้มากขึ้น
ครับ
มันก็มาซึ่งความลำบากเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> เข้าใจกว่าจะโยกได้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บใช่ไหม
จริงๆก่อนที่ว่าจะเข้าถ่ายแต่ละครั้งเนี่ยที่ผมตั้งให้พี่เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยใช้เวลาต่ำๆเนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบนาทีนะครับ
อืม ครับเข้าใจ
อ่าอย่างแรกครับ step one เลยก็คือผมจะเน้นที่คอ
อืม
ในเรื่องแรกครับเพราะว่าคอจะเป็นอะไรที่แบบถ้าเราตั้งไม่ดีสุดท้ายเราตั้งทั้งหมดก็ต้องมาปรับคอแล้วทุกอย่างก็ต้องมาตั้งใหม่อีกที
เพี้ยนมันจะเพี้ยนใหม่หมด
ใช่ครับผมแล้วส่วนที่สองที่ผมโฟกัสสำคัญก็คือตัวอันนี้แหละครับตัว Floyd Rose เพราะว่ามันยิ่งเป็นแบบ recess ด้วยแล้วสปริงด้วยมันมีการยืดหยุ่นที่ค่อนข้างสูงมันก็จะเป็นสิ่งที่ว่าเรียกว่า control มันค่อนข้างยากด้วยครับ
อ๋ออ่ะแก๋วแล้วอุปกรณ์ที่เราต้องใช้ตั้ง Floyd Rose เนี่ยมันมีอะไรบ้าง
ต้องบอกก่อนนะครับว่านี่คือเบื้องต้นในการ set up ครับผมจริงๆมันจะมีอุปกรณ์มากกว่านี้แต่หลักๆวันนี้ที่เรามีจะเป็นประแจครับแบบนี้ครับในขนาดไซส์ต่างๆถ้าปกติถ้าซื้อกีตาร์มา
ครับ อืม มันจะมีชุดพวกนี้มาให้
มันจะแถม ใช่ครับมันจะมีชุดพวกนี้ที่มันเหมาะกับกับอะไรของมันเลย
อะไรเฉพาะ
ใช่
ไซส์เขาเรียกไซส์เฉพาะนะครับอันนี้อย่าไปทำหายนะก็คือมันมันใช้ด้วยกันหมด
ครับผมโอเคครับผมอย่างแรกนะครับผมเช็คคอเสร็จแล้วนะครับอันนี้แล้วก็ผมจะมาดูว่าตรง
ที่ล็อก nut
ใช่ที่ล็อก nut ว่าอันนี้ผมจะคลายมันออกก่อนนะครับแล้วก็มาเช็คตัว bridge อ่าอย่างที่พูดกับพี่แนทครับผมว่ามันจะมีอยู่หลักๆสองวิธีวิธีแรกที่ผมทำเนี่ยผมจะใช้เป็นแบบนี้ครับเป็นแบบผ้า
ครับผม เอาผ้าไปลอง
ใช่ครับด้านในอาจจะเป็นอะไรก็ได้ครับที่มันเป็นสิ่งที่มันแข็งแรงพอประมาณใช่แล้วผมก็จะใช้ตัวนี้ครับ
อืม
กดมันแล้วก็
อ๋อให้ให้อันนี้เป็นระดับขนาน
เหน็บมันไว้ ใช่ครับผม
เป็นสายให้สายเนี่ยขนานกับคอใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมถ้าไม่ทำแบบนี้นะครับผมผมก็ต้องบอกเลยว่าต้องใช้เวลานานมากๆอ่ากว่าผมที่จะแบบตั้งสายหนึ่งถึงสายหก แล้วเสร็จ ก็ต้องมาตั้งใหม่เพื่อความชัดเจนอีกทำอย่างนี้ครับไม่รู้กี่รอบอ่าผมก็เลยย่นระยะเวลาตรงนี้
อืม อืม
เพื่อจะทำให้มันเร็วขึ้นครับ
อันนี้คือวิธีหนึ่ง
ใช่ครับวิธีที่สองก็คืออย่างที่พี่นัทบอกครับอันนี้ให้พี่นัทบอกดีกว่า
อ่ะ ของผม วิธีที่ผมชอบใช้นะอันนี้ก็คือ วิธีที่สองนะครับผมจะตั้งสาย สี่ห้าหกหรือบางทีก็สามสี่ห้าหกเนี่ยให้มันสูงกว่าปกติไว้ก่อนแล้วเสร็จ เราจะพอเราเริ่มตั้งสายปุ๊บมันจะมีแรงดึงกลับมา เราจะเริ่มตั้งสายเส้นเล็กเนี่ยมันจะมีแรงดึง แล้วสาย สามสี่ห้าหกเนี่ยที่เราตั้งไว้สูงเนี่ยมันจะกลับมาอยู่ในโน้ตที่ pitch ที่พอดีแล้วผมก็จะล็อกสายแล้วก็จะมาตั้งตรง
ครับผม
adjust ตรงนี้ให้ตรงอีกที
ครับผม
แต่อย่างบางคนเขาอาจจะเห็นเห็นบางคนเขาอาจไปตั้งตรงนี้ก็มีนะคือตั้งให้ตรงแล้วล็อกเลยก็มีอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องที่อธิบายค่อนข้างยากครับแต่ถ้าลองทำดูมันจะเป็น
ใช่ครับ
มันจะพอดีมันจะ perfect พอดีเลย
อย่างบางคนเนี่ยจะใช้วิธีที่แก๋วบอกแล้วก็ใช้วิธีที่ผมบอกปนกันนะก็มีนะ
ครับผมครับ
ก็ก็แล้วแต่บางทีแบบ adapt กันจนแบบบางทีวิธีตั้ง Floyd Rose ของแต่ละคนนี่แบบ เยอะมากบางคนตั้งเร็วบางคนตั้งช้าแล้วก็ตรงตามปกติเยอะแยะมากเดี๋ยวเราให้แก๋วตั้งสายจริงๆให้ดูเลยดีกว่าว่า
ครับผม ครับ
Floyd Rose เนี่ย ตั้งไงอ่ะดูกันเลยดีกว่า
ว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหนครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะกรอกรอความเร็ว
ใช่ อ่าเราอาจจะ ดูแบบเร็วๆผ่านไปครับผม
ใช่ครับ โอเคเริ่มจากการที่ว่าผม
อันนี้เราผ่อนสายไปแล้ว
อ่าผ่อนสายไว้แล้วแล้วก็ทีนี้ผมก็จะมาตั้งตรงนี้ไว้
ล็อก nut
อ่าล็อก
ผ่อนละ
ล็อกบิดไว้แล้วแล้วก็คลาย
อืม
คลาย nut ไว้แล้วก็ผมจะมาตั้งเลยครับ ตั้ง in standard โอเคอันนี้ผมตั้งเสร็จแล้วนะครับก็จะเอานี้ออกเลย อ่าเราต้องต้องมาเช็คอีกทีนะครับว่าสายมันเป็นไงบ้าง โอเคแล้วก็มาดูครับว่ามันจะเป็นยังไง จากที่เห็นครับตรงนี้ เห็นไหมพี่นัท
อืม
มันเผยอขึ้นนะ
เขย่าขึ้นมานิดนึง
อ่า เราจะแก้ก็คือ
วิธีแก้ก็คือขันสปริงเข้าไป
แก้ที่ อ่าโอเค
แต่รุ่นนี้สะดวกครับเอ่อไม่ต้องขันฝา มันมีรูมาให้
โอเคครับหลังจากที่เราตั้งสปริงเสร็จนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่า ไม่มีคำว่าแบบหมุนกี่รอบนะมันไม่ตายตัวมันขึ้นอยู่กับ
อ่า ครับผม
การทำบ่อยๆแล้วก็ฝึกประสบการณ์เราด้วย
ใช่ครับก็
อ่า
เหมือนดูลักษณะสปริงเอาว่าอย่าให้มันตึงมากอ่ะเพราะว่าถ้าตึงมากเดี๋ยวมันโยกมันแข็งอีกจะไม่สนุกเอา
ครับผม ใช่ใช่ครับผมอันนี้จากที่ผมเซตสปริงด้านหลังนะครับผมแล้วก็
ครับ
ผมจะมาลอง หมุนอันนี้อีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นรอบที่สองนะครับผม
ครับผม
ก็จะทำเหมือนเดิมจากตรงนี้แล้วก็จะหมุนเหมือนเดิมครับ อ๋ออันนี้ลืมบอกไปครับผมถ้าสปริงมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันจะดึงมาอย่างนี้
ฮะ
ถ้าเราตั้งมันตึงอ่า เวลาที่เราเอาตรงนี้ออกตรงนี้มันจะดึง ยิ่งตรงนี้ถ้าเราตั้งตรงมันแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อ ฮะ
มันจะเสียงมันก็จะสูงขึ้นด้วยเราตั้ง
อ๋อ
drop ไว้สักแบบ สายละหนึ่งหนึ่งเสียงเต็มก็ได้ครับครับผมอ่า
หนึ่งเสียง
อ่าประมาณนี้แล้วเอาออกครับ โอเคครับผมอ่ะมาลองดูกันครับว่า ตัว Floyd Rose เราเป็นยังไงบ้างอ่ะ
โอ้ตรงเปี้ยเลยตรงแล้วครับอันนี้
กล้องแพนครับ ปกติทำให้พี่แนทไม่เคยตรงขนาดนี้นะ
เออเออเรื่องพวกนี้ด้วย อ่ะปกตินะครับเวลาแก๋วเซตกีตาร์ให้หลายๆตัวที่รีวิวไม่ตรงขนาดนี้นะ เยี่ยมมากๆอืม
อันนี้คือ perfect ครับ โอเคเสร็จแล้วก็
ทำทำงี้กูวะ ก็ตรงนี้ action เรื่อง intonation อะไรตรงนี้แก๋วทำไปแล้วใช่ไหม
อันนี้ผมทำไปก่อนหน้านี้แล้วครับ
ทำไปก่อนอันนี้เพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลานานนะครับสำหรับของ
ใช่
Floyd Rose เพราะมันต้องถอดออกดึงเข้าเลื่อนเข้าเลื่อนออกตรงนั้น
ใช่ครับ แล้วก็ action ตรงนี้ผมก็ปรับปรับไว้แล้วนะครับ
อ๋อ ครับผมทีนี้ก็เหลือแค่ล็อกสายตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็ล็อกสายแล้วก็มาตั้งสายอีกรอบหนึ่งด้วย
อ่าด้วย adjust ตัวเล็ก
ใช่ครับ
เพราะเวลาพอเราล็อกสายตรงนี้บางทีอาจจะมีการเพี้ยนสูงขึ้นมานิดนึงแล้วก็มาคลายบ้างอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ อะไรที่ที่มันยาก
อืม
มันก็เล่นลูกเล่นได้แผ่วๆมากเช่นกัน
ใช่ครับ
อ่า ผมจะยกตัวอย่างศิลปินอันนี้เดี๋ยวให้พี่แนทพูดแล้วกันครับว่ามีใครใช้บ้าง
หลักๆเลยที่เห็นเนี่ย Steve Vai แล้วก็ก็ Joe Satriani เนี่ยเราจะเห็นได้ใช้อย่างบ่อยๆ Nuno Bettencourt ในกีตาร์ของเขาคือ คือที่ยกตัวอย่างมานี่คือแบบ เห็นใน signature เขามีเสมอเหมือนเนี่ย signature ของ Steve Vai เจม
ครับผม
คือมัน ใช้ตลอดเวลา
ครับผม
ที่ยกตัวอย่างมานะ อย่างบ้านเราเนี่ยพี่เสกโลโซก็ใช้ Floyd Rose เหมือนกันแล้วก็ใช้อยู่ในกีตาร์ที่พี่เขาใช้เสมอหรือแม้กระทั่งศิลปินรุ่นใหญ่อย่างพี่ป้อมอัศนีวสันต์ก็
ครับ
Floyd Rose เหมือนกัน
อ๋อ
ใส่ใน Gibson ด้วยเท่เลยอืม
อืม ใช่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 ครับผม
มีเยอะแยะครับทั้งศิลปินไทยศิลปินต่างประเทศอะไรเงี้ย
ครับผม
ไปดูกันได้เลย
แต่เท่ทั้งทีต้อง ตรงนี้ก็ต้อง
อ่าก่อนจะเท่ก็ต้องต้องศึกษาก่อนบางทีแบบเอ๊ะ
ศึกษาด้วยนะครับ
อยากจะเล่นคืนนี้สายตั้งไม่ได้สักทีเราก็ต้องหัดตั้งของตัวเองอ่ะคือเราชอบ Floyd Rose อ่ะอย่าไปติดว่าเฮ้ยกีตาร์ตัวแรกห้ามเป็น Floyd Rose ผมว่ามันเป็นความเชื่อที่ผิด
ครับผม
มันมันแบบว่าเราอยากได้เราก็ซื้อแล้วก็หัดเรียนรู้ไปกับมันดีกว่า
ครับผม
เพราะว่าก็เราอยากได้ Floyd Rose เราจะไปซื้อกีตาร์ที่เป็นไม่ใช่ Floyd Rose ก็ไม่ได้เล่นสักทีอะดิเออ
อาครับผมเพราะบาง บางเพลงมันก็มีลูกเล่นแบบนี้ ซึ่งตัวอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนกัน
ใช่ ใช่
อา
บางทีเราก็ซื้อแล้วก็ไปศึกษากันอ่ะอย่างง่ายๆเจ Music Arms เราเนี่ยกีตาร์เป็น Floyd Rose ตลอดเวลา
อา
ก็ไม่เห็นมันบ่นอะไรกับชีวิตมันเลยเออก็เนี่ยก็เป็นกรณีศึกษาไป
ครับผม ครับผม ก็แล้วแต่สไตล์การชอบของแต่ละคนไป
ครับ ใช่ครับ ก็เดี๋ยวก่อนจะปิดรายการเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองกันดูว่าการตั้ง Floyd Rose ของแก๋วมันเด็ดขนาดไหนเดี๋ยวไปชมกันครับยังไงก็
ครับผม
เราก็ขอตัว ลาไปแต่เพียงเท่านี้ก็มีปัญหาเกี่ยวกับการ set up กีตาร์อะไรยังไง เรามาปรึกษาช่างแก๋วได้ครับแล้วก็พบกับเสียงของแก๋วได้ในรายการ Instrument War ของ Music Arms ยังไงวันนี้ก็
ครับผม
เราไปกันดีกว่าไปครับ
ครับผม
Music Arms.
Music Arms.